ครับขอสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับ วันนี้เรานำท่านมา ชมการเตะฟุตบอลชน แก้วนะครับเนี่ย แก้วใส่ลูกกอล์ฟนะครับ ว่าใครจะแม่นกว่ากันครับ คนที่แรกชื่อว่าอะไรครับคนแรก
เขาปั้นครับ
เขาปั้นมั่นใจ100%ไหมวันนี้ เอานะครับ เรามาดูน้องเขาปั้นก่อนนะครับ เอานะครับตัวนี้อ้าวเอาเลย1 2 3โอ้โหครับโอ้ยล้มครับล้มคนแรกครับล้มแล้วครับ ครับ ต่อไปคนที่สองครับชื่ออะไรคะน้องอะไรคะ
น้ำอิง
น้องน้ำอิงนะครับเอานำบอลมาแล้วน้องน้ำอิงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์น้องน้ำอิงดูสิมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ไปแล้ว 100%เลยค่ะ
100%เลยค่ะเอาเชียร์ตั้งเลย เอาตั้งนะครับตอนนี้ เรา นำท่านมาสนุกสนานนะครับ กับการเตะฟุตบอลชนแก้วนะครับ อ้าวลูกที่สองนะครับ น้องยิงโอ้โหล้มเหมือนกันครับ น้องยิงก็ล้มเหมือนกัน ครับ
ยัง
ตอนนี้
ไม่ต้องแนะนำตัว
นำ คนที่สามครับชื่ออะไรครับ น้องอะไรนะ
พี่บี
โอ้น้องพีพีนะครับมั่นใจ100%ไหมวันนี้
100%นี่
100%เลยเอาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวยังครับยังไม่ต้องยังไม่พร้อมนะครับ เอาตั้งให้ดีตั้งให้ดี เดี๋ยวนะเอา1 2 3ยิงนะครับโอ้ โห เหมือนกันครับ คนที่สี่ครับอ๋อนำบอลมาเร็ว
โอ้สี่เมียไปแนะนำตัว
นำบอลมาน้องอะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่เมีย
น้องพี่เมีย100%ไหมวันนี้โอ้พี่เมียนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ตั้งกล้องให้ดีก่อนนะครับ เอาเลยนะครับยิงเลย โอ้น้องพี่เมียพลาดนะครับ โอ้โห วันนี้สนุกสนานครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีต่อนะครับ